สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Resin กันอีกแล้วนะคะ หายไปนานมากๆกับคลิปตีบวกเนาะ วันนี้เรามาตีบวกของยอดนิยมกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โลกกำลัง fever เนาะ และเป็นอาวุธที่ยอดนิยมมากๆเลย นั่นก็คือตัวมีด Gladius นะคะ เนาะ วันนี้มีบวก 5 อันนึงนะคะ แล้วก็มีบวก 0 ทั้งหมด 7 อัน มีบวก 0 ทั้งหมด 7 อัน เดี๋ยวลองมาดูกันว่า วันนี้จะได้บวก 7 สักอันไหม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ มีหินอยู่ทั้งหมด 35 ก้อนนะคะ 36 ก้อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปแปรรูปเป็นอีกก้อนหนึ่งเนาะ น่าจะเพียงพอนะคะสำหรับการบวก 7 เนาะ ได้บวก 0 8 อันใจเย็นก่อนนะเธอใจเย็นก่อนนะสวัสดีทุกคนเข้ามาใหม่มาพูดคุยกันเลยได้นะคะ พูดคุยกันได้ปลุกเสกเองกับมือไหมครับหินใช่ใช่ใช่ โอเค พร้อมไหม อยู่หน้าห้องตีบวกเรียบร้อย ต้องพร้อมแล้ว ต้องพร้อมแล้ว ต้องพร้อมแล้วจริงๆนะคะ โอ้โห คิดถึงบรรยากาศห้องตีบวกเหมือนกันเนาะ คิดถึงบรรยากาศห้องตีบวกเหมือนกันเนาะ อ๋อ มีทั้งดึงร้านทั้งปลุกเสกค่ะ มา เข้ามุมเก่ามุมเดิมของเราคือมุมนี้เนาะ เลชอบอยู่มุมนี้นะคะ ถ้าใครแบบมาดูเลบ่อยๆจะรู้ว่าเลตีบวกที่มุมนี้เนาะ ไป บวก 7 1 อันดับเหรอ ลุ้นเหมือนกันนะ ลุ้นเหมือนกันนะ ลุ้นเหมือนกันนะเพื่อน นะ ไปเลย บวก 4ไปแล้ว 1 เล่มนะคะ บวก 4ไปแล้ว 1 เล่ม ค่อยแบบดูมีกำลังใจนิดนึง บวก 4 บวก 4ก็มีกำลังใจแล้วนะ เพราะว่าปกติแตกบวก 1เพิ่งนั่งดูคลิปย้อนหลังของเมื่อคืนจบ สุมาเตอร์ คุณอนันตชัยขอบคุณนะคะ ที่ดูคลิปย้อนหลัง ห้ามข้ามโฆษณาด้วยนะ ลืมกด และที่สำคัญทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ ถ้าอยากให้แบบมีคลิปแบบนี้บ่อยๆเนาะ มันก็เป็นคลิปที่ลงทุนนะ เอาจริง บางทีก็ไม่คุ้มกับยอดเงินที่ได้จากค่าโฆษณานะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เอาจริงไม่คุ้มกับค่าโฆษณาหรอก ทุกคน คลิปหนึ่งเลยได้ประมาณ 30 บาทนะ ลงทุนไปก็เนี่ยเป็น M กว่าแล้วนะ M ละ 60 บาทใช่ไหมก็ ขาดทุนอยู่นะ แต่ว่าถ้าทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้เลเนี่ย โอ้ มันอาจจะได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 30 บาทก็ได้นะ โอ้ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อนใช่ไหม ไป บวกหนึ่งแตก บวกหนึ่งแตกเลยบวกหนึ่งแตกเลยโอ้ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งแตกเลย เลยก็ ตีโผล่แล้วตีตอนร้อนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะบวกหนึ่งแตกเลย เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ร้อนจริงอันนี้ร้อนจริง ร้อนร้อนร้อนแล้วก็ร้อนแล้วค่ะเออคุณปัตมาขอบคุณค่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ ปิด stream เลยดวงไม่ดีละเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นเนาะใจเย็นก่อนเพิ่งขึ้นผ่านไปอันนึงแล้วแตกเนาะใจเย็นใจเย็น ปะ ของมันต้องมีปะเออของมันต้องมี คุ้มไหมเนี่ยคอนเทนต์เนี้ยเนี่ยเออไป พวกหนึ่งแตกสองสอน เป็นจะบ้าตาย บวกหนึ่งแตกสองอันซ้อน สวัสดี85% 85% สองอันซ้อน บวกหนึ่งแตกโอ้โห อ้าว ใจร้าย ใจร้าย โอ้ เกินไป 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 โอ้โห15%แตกสองอันซ้อน โอ้ ปิดจอไปทำบุญก่อน ลองเป็นจังหวะเหรอเออ อ่ะเดี๋ยวตีอันบวกห้าเดี๋ยวตีอันบวกห้าขึ้นบวกหก หมดเลย โอ้ยแว่นจะหลุดแว่นหลุดแล้วแว่นหลุดแล้ว สามอันเหรอ บวกเจ็ดอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับประมาณ3 ล้านนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงใช่ไหมโอ้ โอ้ แตกบวกสอง บวกสองแตกอ่ะโอ้จะได้บวกห้ากี่อันเนี่ย โอ้เหลือสี่อัน เหลือสี่อันอีกสองอันยังไม่ได้บวกเลย อีกสองอันยังไม่ได้บวกเลย อ๋อเส้นนี้ไม่เพียงพอนะ โอ้ อีกแล้ว อีกแล้ว จะขึ้นถึงบวกห้าไหม ใจร้ายใจร้ายเกินไปแล้ว ระดับนี้ต้องตีสุรุกิแล้วสุรุกิมีบวกเจ็ดแล้วอืม แล้วสามอันแล้วเนี่ย โอ้สุมาเตอร์สุมาเตอร์สุมาเตอร์ บวกห้าติดอันหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่เหล็กร้อนนะคนที่ร้อนตอนแรกว่าจะมาตีเห็นตัวอย่างผมเก็บเงินซื้อเขาเลยดีกว่า พี่อยู่เมืองไหนครับคอนเทล่าค่ะ โอ๊ย เฮ้ย มา เอาศอกกดหาการันตีโอ้การันตีบวก7เหรอเออ โอมเพียง85เปอร์ไม่มีจริงกลัวเนี่ยตอนนี้คนร้อนแทนละ โอ้ยร้อนร้อนร้อนเหงื่อออก โอ๊ย โอ๊ย บวก5 3อันยังตอนนี้ยังมีบวก5 3อันอยู่ เท่าทุนตอนนี้เท่าทุน ตอนนี้เท่าทุน ตัวนี้ละ5ไป6โอ๊ย ใจหาย ฮาริสฮาริเทรนใช่ไหม นี่ครับบวก7ไม่งั้นมันไม่ตายโอ้ยโอ้ย กดไลค์ก่อนทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยอย่าลืมกด subscribe ด้วย ขอบคุณค่ะ อ๋อ2อัน หวานผิดอะไรหวานบอก ทีนี้สงสารหมอนหนักมากเหรอชีวิตสู้กลับเหรอเออคนอยากรวยต้องผ่านเส้นทางนี้ อันนี้ใช้เองใช้เองเธอใช้เอง แตก แตกอะแตกแล้วแตกแล้ว เหลืออันเดียวเหลืออันเดียว ไหนกำลังใจมาหน่อยสิ กำลังใจมาหน่อยสิ ยาดมก็ไม่มี จะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยว ติดไหมวะกู ไม่กล้าดูอ่ะไม่กล้าดูอ่ะ ไม่กล้าดูอ่ะ เป็นคนยอมรับความจริงไม่เก่งนะคะยอมรับความจริงไม่เก่งไม่กล้าดู แชทก็ยังไม่ได้ดูนะตอนนี้ <laughs> ไม่กล้าดูอะไรเลย เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆแป๊บนึงนะคะ โอ๊ เสียงสวรรค์ โมสวรรค์แล้วโมสวรรค์แล้วโอ้โห ใจร้ายว่ะใจร้ายมาก ใจร้ายมากเลย ฉันไม่ได้ใช้บวก7กับเขาสักที ฉันไม่ได้ใช้บวก7กับเขาสักที อ๋อโคมันยอง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอาอะไรมีดปะ เออมาอีก3อันว่ะ มาอีก3อันอันนี้ donate หรือว่าให้ตีให้ อันนี้ donate หรือให้ตีให้ โคมันยอง มา เดี๋ยวทำอีลูก่อน ทำโอเล มาตีอีก โอ้ย donate ขอบคุณค่ะ donate ก็มาเลย หวังตีแบบไม่กลัว donate นี่ตีแบบไม่กลัวเพราะไม่ใช่เงินตัวเองใช่ไหม เรียบร้อยไปหนึ่ง มีคนมาให้กำลังใจด้วย เออ นี่ของโดเนทเราตีแบบไม่กลัว ตีเลย เฮ้ย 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 ตีแบบไม่กลัว นี่ของโดเนทเป็นไง เออ เอาเงินหมดเงินหมดแป๊บนึงทุกคน มีสองอันว่ะ สองอัน มา สับขอหลอกเอาออกหนึ่งทีเหรอ เออ เอาบวก7กาดิอย่ารับเลยให้ฉันใช้เองก่อน ให้ฉันใช้เองก่อน ให้ใช้เองก่อน เออ แต่ว่าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันนะ อ๋อ มันเป็นเคสเหรอ เคสขัดยอก มาแล้วหนึ่งบวก6มาแล้วหนึ่งมา ต้องได้ละ ต้องได้ละ โอ้มันยองขอบคุณนะคะ โดเนทที่ทำให้เราได้ลุ้นเพิ่ม ขอบคุณมาก เป็นไง เป็นไง ลีลาเกมเมอร์ขอบคุณดีค่ะสวัสดีลุงนะจำไม่ได้แล้วว่าชื่อลุงอะไรแต่ว่าเป็นลุงนี่แหละสวัสดีค่ะ มา บวก6แล้ว บวก6แล้ว มา ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วโอ๊ย อยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ว่าอนุเป็นคนของใครเออใช่เลยคิดอย่างนั้นแหละ เฮ้ย ดีว่ะ ดีว่ะ บวก7สองอัน อู้ อ้าย เฮ้ย หายใจไม่ค่อยทั่วท้องเลย เห็นไหม โอ้ย เออ ฟังไม่ไหวปะพอละเรา ตอนนี้เรียนแต่กับแต่กับ skill ได้อยู่ไหมครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ บวก7ต้องมาแล้วครับ เดี๋ยวบวก8ไม่มีใครซื้อนะ เดี๋ยวบวก8ไม่มีใครซื้อนะคะ เออบวก7ขายออกง่ายกว่า เดี๋ยวบวก8ตีมาไม่มีใครซื้อนะคะบอกแล้วมันต้องมีคนตั้งห้องรับเหรอ อ๋อ โอเค ขอบคุณนะ รี status ไม่ได้ รี skill ได้ค่ะ รี skill ได้อย่างเดียว สวัสดีค่ะต่อต่อขอย่างดวง เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ